สวัสดีครับกับผมชื่อนายสุธีแก้วกิริยาครับ ชื่อเล่นชื่อมีนครับ เลขที่8ครับ อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/7ครับ วันนี้จะมาพูดถึงเพื่อนร่วมชั้นนะครับ ที่ประทับใจมากที่สุดนะครับ จริงๆแล้วผมมีเพื่อนหลายๆคนนะครับ ที่ประทับใจมาก แต่ว่าวันนี้ก็จะเอาเพื่อนที่ประทับใจมากที่สุดมากล่าวกันนะครับ ก็คือเพื่อนที่ผมประทับใจมากที่สุดนะครับ ก็คือกีนะครับอลิสาวิบูลธรรมปาละซึ่งกีนะกับผมนะครับ เป็นเพื่อนที่รู้จักกันมาตั้งแต่ตอนม.ต้น คือผมกับเขาเนี่ยอยู่ห้องเดียวกันนะครับ ก็คือ ไม่ใช่สิ ไม่ใช่ห้องเดียวกัน ก็คือผมกับเขาเนี่ยอยู่ ชมรมเดียวกันนะครับ อยู่ ดนตรีเดียวกันนะครับ ก็คือเป็นนักร้องด้วยกัน ซึ่งกีนั้นเนี่ยจะเข้าวงดนตรีก่อนผมประมาณ1ปี แล้วก็ผมเนี่ยจะเข้ามาในอีกปีหนึ่ง เนื่องจากว่า ในตอนนั้นมีปัญหาหลายๆอย่าง เพราะเนื่องจากว่าความกล้าของเราแล้วก็ความที่ไม่กล้าเข้าวงด้วยอะไรด้วยนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ยผมก็ได้มารู้จักกับกีนะ ซึ่งถ้าจะให้เล่าเรื่องของกีนะกับผมนะครับ ก็คือเขียนเป็นนวนิยายเป็นซีรีส์ก็คงจะหลายเล่มเหมือนกันนะครับ เพราะว่าผมกับเขาเนี่ยคือรู้จักกันไม่ใช่แค่รู้จักครับ คือ รู้ถึงไส้รู้ถึงพุงกันเลย ก็ว่าได้แล้วทุกคนก็คือ ผมกับเขาเนี่ยอยู่วงเดียวกันใช่ไหมครับ คือเราเนี่ยจะ อยู่โรงเรียนแล้วก็เข้าค่ายนอนด้วยกันกินด้วยกัน คือเป็นระยะเวลาประมาณ5ปีในจุดๆนั้นในชมรมนั้น ซึ่งไปแข่งประกวดที่ไหน ผมกับเขาก็ต้องไปด้วยกันเสมอ เวลาผมมีปัญหาอะไรเขาก็จะเป็นคนที่คอยรับฟังอยู่ข้างๆ แล้วก็เวลาเขามีปัญหา ผมก็จะเป็นคนที่คอยรับฟังเขาอยู่ข้างๆนะครับ ซึ่งผมกับเขาเนี่ย สนิทกันมากๆ สนิทกัน แบบว่าไปบ้านรู้จักพ่อรู้จักแม่ก็คือรู้จักก็คือด้วยฝ่ายพ่อและฝ่ายแม่ก็คือรู้จักเราสองคนเหมือนกัน ก็คือไปไหนมาไหนคือไปด้วยกัน เวลาไปเข้าค่ายที่ไหน พ่อแม่ต้องโทรนะครับว่าอยู่กับมีนไหมอยู่กับสุธีไหมมีนอยู่กับกีน่าไหมก็คือ เป็นเพื่อนที่พ่อแม่ไว้ใจแล้วก็ จะต้องกล่าวถึงกันอยู่เสมอไม่ว่าจะไปไหนมาไหนนะครับ แล้วก็ เวลามีเรื่องทะเลาะกันถึงขนาดกับว่า คือปกติเราจะไม่ค่อยทะเลาะกันแต่ว่าจะพูดแซวหยอกล้อซะมากกว่าว่าเออบ้าไม่อ่ะใครอ่ะอะไรประมาณนี้อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือจะล้อกันแบบนี้ แต่มันก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่แบบว่าเราทะเลาะกันหนักมาก ทะเลาะกันเรื่องอะไรก็ไม่รู้นะครับ คือบางทีเรื่องเล็กๆน้อยๆก็คือเก็บมาคิดเก็บมาทะเลาะเก็บมาปั้นเป็นเรื่องใหญ่อะครับ จนมีรุ่นพี่ในวงอะครับว่าเราอยู่นักร้องใช่ไหมครับรุ่นพี่นักร้องของเราก็อยากเอาเราสองคนเนี่ยมานั่งต่อหน้ากัน แล้วก็พูดด้วยกันครับว่าทะเลาะกันเรื่องอะไรทำไมต้องทะเลาะกัน สุดท้ายแล้วก็เป็นเรื่องที่เข้าใจผิดกันนะครับ เรา ถามว่าถ้านึกไปถึงวันนั้นที่เราทะเลาะกันก็ วันนี้ก็คือแบบ มันเป็นเรื่องที่แบบ ไม่น่าที่จะทะเลาะกันคือมันกลายเป็นเรื่องตลกไปเลยครับทุกคน แล้วก็ปัจจุบันนะครับเราก็อยู่ชั้นม.6 กันแล้วนะครับผมกับจีน่าก็เมื่อมาต่อม.ปลายก็ได้มาอยู่ห้องเดียวกันอีกนะครับก็เลยกลายเป็นว่า บางครั้งผมกับเขาเนี่ยจะไม่ค่อยเดินในกลุ่มเดียวกันบ้างอาจจะผิดใจกันบ้างอะไรบ้างหลายๆคนสงสัยนะว่าทำไมผมกับกีน่าเนี่ยไม่อยู่กลุ่มเดียวกันเนื่องจากว่าอยู่กลุ่มเดียวกันไม่ได้นะครับเพราะว่า ประสาทนะครับ <laughs> ก็คืออยู่ด้วยกันแล้วคือต้องประสาทนะครับคือทุกคนคือแบบว่างั้นก็ ห่างกันสักนิดบ้างในบางช่วงแล้วก็เวลามีงานมีอะไรก็คือยังไปด้วยกันเสมอก็คือยังเหมือนเดิมยังสนิทกันเหมือนเดิมไม่ได้ที่จะผิดใจกันหรือว่าไม่ได้ที่จะ ทะเลาะอะไรกันนะครับคือเราสองคนยังเหมือนเดิมแล้วก็ ยังช่วยเหลือกันเหมือนเดิมในทุกๆเรื่องแล้วก็ยังคุยกันเหมือนเดิมคือทุกอย่างเหมือนเดิมปกติหมดเลยครับแล้วก็ ผมกับเขาก็คือสนิท กันนะครับก็ ประทับใจในจุดๆนี้นะครับประทับใจในตัวเขาที่ทำให้ผมยังมีความสุขได้ในช่วงเวลาในเวลาหนึ่งซึ่ง เราก็ประสาทแดกกันทุกๆวันแล้วก็มีความสุขกันอยู่แล้วนะครับ หลายๆคนก็อาจจะเข้าใจผิดอาจจะหยอกล้อแบบโน้นแบบนี้บ้างแต่จริงๆแล้วเราก็คือเป็นเพื่อนที่สนิทกันแล้วก็ ช่วยกันนะครับก็ประทับใจเขาในจุดๆนี้นะครับเรื่องงานเรื่องอะไรเขาคือแบบได้หมดเลยนะครับ แล้วก็ ตอนนี้นะครับหลายๆคนอาจจะมีความเครียดอาจจะเครียดเนื่องด้วยจากการอยู่บ้านหรือว่าเครียดเรื่องเรียนออนไลน์หรือว่าเครียดเรื่องการสอบเข้ามหาลัยของนักเรียนชั้นม.6 นะครับซึ่งผมอยากจะบอกทุกคนเลยนะครับว่าไม่ต้องเครียด คือถามว่าความเครียดของเราทุกคนเนี่ยมีหมดกันทุกคนไหมคือมีกันหมดทุกคนอยู่แล้วครับเพียงแต่ว่าความเครียดของเราในจุดๆนั้นเนี่ยเราจะแก้ปัญหาอย่างไรเราจะเอาความเครียดของเราเนี่ยมาเป็นแรงบันดาลใจอย่างไรมาทำให้เรามีความสุขอย่างไรก็คือ เราต้องรู้ก่อนว่าสิ่งที่เราเครียดนะครับเราเครียดเพราะอะไร สิ่งเราเครียดเพราะอะไรสิ่งใดที่ทำให้เราเครียดเราก็อย่าไปโฟกัสมันเราอย่าไปคิดมากมัน ส่วนเรื่องสอบม.6 เนี่ยก็คือไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆไม่ต้องกังวลว่า จะสอบไม่ได้จะสอบนู่นสอบนี่ไม่ได้คือเราขอแค่ว่าตอนนี้เราพยายามให้มันเต็มที่ที่สุดจะได้หรือไม่ได้ในตอนนั้นเนี่ยเราก็จะได้ไม่ต้องเสียใจนะครับเราก็จะได้สู้ต่อในรอบต่อไปถ้าเราไม่ได้แต่ถ้าเราได้เราก็จะยินดีกับเขาด้วยแล้วก็ยินดีกับสิ่งที่เราได้ด้วยนะครับ แล้วก็อีกเรื่องนึงคือเรื่องของศาสนาถามว่าศาสนาของเรามีความจำเป็นไหมในการใช้ชีวิตส่วนตัวผมนะครับผมคิดว่าจำเป็นมากนะครับเพราะว่าศาสนาของเราเนี่ยทุกๆศาสนาสอนให้คนทุกคนเป็นคนดีสอนให้จิตใจของเราเนี่ยมีความผ่องใสคิดในสิ่งที่ดีๆ ซึ่ง ศาสนาทำให้เรารู้สึกกลัวในบาปรู้สึกไม่อยากทำในสิ่งที่ไม่ควรทำคือหลายๆคนอาจจะผิดพลาดในการทำบาปมาแล้วในอดีตซึ่งเราก็ไม่สามารถที่จะย้อนกลับไปได้แล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องทำปัจจุบันของเราให้ดีที่สุดสิ่งไหนที่เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีเราทำในสิ่งที่ดีได้เราก็ทำสิ่งไหนที่เราคิดว่าเรากำลังจะทำแต่เราไม่แน่ใจว่ามันเป็นสิ่งที่ดีหรือสิ่งที่ไม่ดี ในตอนนั้นเราก็คิดไตร่ตรองก่อนก็ได้ครับเพื่อที่จะให้เราเนี่ยสบายใจบางคนเนี่ยทำแล้วไม่สบายใจก็คิดมากซึ่งส่วนตัวผมพูดตรงๆเลยครับว่าผมคิดมาก ซึ่งตอนนี้ก็ยังคิดมากอยู่เหมือนกันแต่ว่าก็คือดีขึ้นเยอะแล้วเพราะว่า ส่วนตัวคิดว่าในเมื่อมันผ่านมาแล้วเราก็ไม่สามารถที่จะกลับไปแก้ไขอะไรได้เราก็ต้องทำความดีทำปัจจุบันนี้ให้ดีให้ดีต่อไปเพื่อที่จะให้สุขภาพจิตใจของเราและก็ร่างกายของเราเนี่ยดีขึ้น แล้วก็ ดีขึ้นนะครับก็ส่วนความสุขของผมนะครับความสุขของผมเนี่ยก็คือการที่ผมได้ทำในสิ่งที่รักในสิ่งที่ชอบ อย่างเช่นผมได้ร้องเพลงวันนี้ใช่ไหมครับผมมีงานประกวดร้องเพลงผมไปร้องเพลงจับไมค์บนเวทีร้องแค่เพลงเดียวสักเพลงหนึ่งผมก็มีความสุขแล้วครับ หรือให้ผมได้อยู่กับเพื่อนๆไปโรงเรียนอยู่กับเพื่อนๆ สิ่งนี้ครับทำให้ผมมีความสุขมาก คือเมื่อเราอยู่กับเพื่อนๆใช่ไหมครับเราก็สามารถพูดคุยนู่นนี่นั่นได้เราสามารถไปเที่ยวไป ติวหนังสือไปเรียนด้วยกันไปทานข้าวอะไรด้วยกันเนี่ยเรารู้สึกว่าเราอบอุ่นแล้วก็อีกอย่างที่สำคัญเลยนะครับคือครอบครัวของเราเนี่ยนะครับ สิ่งที่มีความสุขมากที่สุดคือครอบครัวของเราเข้าใจในตัวเรามากที่สุดไม่ว่าเราจะทำอะไรเราจะไปไหนมาไหนครอบครัวของเราคอยให้คำสนับสนุนของเราอยู่เสมอ นี่คือความสุขที่ยิ่งใหญ่มากๆเลยครับ ถ้าเกิดเราไม่สบายใจหรือว่าทำในสิ่งที่เราอยากจะทำแต่ว่าครอบครัวเราเนี่ย คอยเป็นกำลังใจแล้วก็ คอยสนับสนุนเราอยู่เสมอสิ่งนี้ก็คือความสุขของผมมากๆแล้วก็ ผมก็จะทำให้ครอบครัวของผมเนี่ย สมบูรณ์ที่สุดก็คือ จะตั้งใจเรียนแล้วก็ ตั้งใจทำงานในอนาคตเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาเลี้ยงดูพ่อแม่ให้พ่อแม่ครอบครัวของเราได้สบายดูแลน้องส่งน้องเรียนต่อนะครับแล้วก็สุดท้ายนี้ผมก็อยากจะเป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนนะครับที่ท้ออยู่ตอนนี้หรือว่าเครียดคิดมากนะครับผมอยากให้ทุกคนเนี่ย ทำในสิ่งที่รักทำในสิ่งที่ชอบสิ่งไหนที่ทำแล้วมีความสุขทำเลยครับทำทุกๆวันให้มีความสุขเราไม่รู้ว่าพรุ่งนี้มะรืนนี้ ทุกๆวันนี้เราจะมีลมหายใจจนถึงวันไหนขอแค่ว่าวันนี้ทุกๆคน ทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดเต็มที่ที่สุดแล้วก็ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก ให้ตัวเองมีความสุขในทุกๆวัน สิ่งนั้นนะครับจะทำให้เราหายจากความเครียดและก็ความกังวลได้ แล้วก็อยากให้ทุกคน กลับบ้านเนี่ยถ้าเกิดว่าอยู่ห่างบ้านไกลบ้านหรือว่าอยู่ที่บ้านนะครับดูแลพ่อแม่ของเราให้ดีที่สุด ทำให้ท่านได้มีความสุขกับเรามากที่สุด ทำให้ท่านมีความสุขให้ท่านรู้สึกว่าเราเป็นลูกที่ดีแล้วก็ ทำอยู่ ข้างท่านอยู่เสมอ ก็อยากให้ทุกคน มีความสุขมากๆ แล้วก็สู้ในทุกๆวัน สุธีก็เป็นกำลังใจกับทุกๆคนนะครับ ขอบคุณครับ